เครื่องซักผ้าฝาบนหรือฝาหน้าดีกว่ากันเดี๋ยววันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ อันนี้คือเครื่องซักผ้าฝาหน้าแบบตัวแรกในชีวิตเลยนะ คือปกติจะใช้แต่ฝาบน และนี่ไม่ถึงปีค่ะ พังเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาดูใกล้ๆกันนะ ด้วยความที่อยากลองนะคะ เพราะเขาบอกว่าเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้ดีกว่านะ แต่ปัญหาที่เจอคือตรงนี้ขาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ประมาณเจ็ดเดือนมั้ง เออไม่มีประกันด้วยนะ ถ้าตรงนี้ขาดก็คือต้องเสียเงินซ่อมเอง ซึ่งค่าซ่อมเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเลย ช่างข้างนอกซ่อมไม่ได้นะคะ ต้องเป็นช่างของ samsung เท่านั้น เวลาเราซักผ้าเนี่ยมันก็จะมีผ้าอาจจะมาเกี่ยวทำให้ตรงเนี้ยขาดได้ ส่วนเครื่องนี้เป็นของ samsung เหมือนกันค่ะ ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้ว รู้สึกว่าฝาบนดีกว่า เห็นเห็นเลยนะสำหรับส่วนตัวนะคะ อันนี้สามารถคอมเมนต์กันได้นะว่าทุกคนเห็นชอบอันไหนมากกว่ากันนะ แต่ว่าชอบเวลาที่พอเราเปิดเครื่องซักไปสักพักหนึ่งเราอยากเติมผ้าใช่ไหมสองสามชิ้นเราก็เปิดฝาแล้วก็โยนลงไปได้เลย แต่ฝาหน้าจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดฝาหน้าปุ๊บน้ำมันก็จะไหลออกมา เขาจะล็อกไม่ให้เปิดเนี่ยไม่ว่าผ้าจะเกี่ยวยังไง มันก็จะโดนแค่ถังด้านในตรงนี้ ด้านบนมันก็จะเป็นแบบพลาสติกอะซึ่งมันไม่โดนอยู่แล้วอะก็เลยรู้สึกว่าฝาบนอะดีกว่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อเครื่องซักผ้าอยู่แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ หรือใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้นะ